อ่ะสวัสดีครับ กลับมาอีก episode นะครับ กับ Patrick the one you know นะครับ วันนี้ก็จะเป็น vlog อีก vlog หนึ่งนะ ที่วันนี้จะถ่ายพาเพื่อนๆ ไปทริปด้วยกันนะครับ กับกลุ่ม Lamborghini Club Thailand วันนี้เขาก็จะไปพัทยากันไปเป็น day trip อะไรอย่างเงี้ยไปทานข้าวกันประมาณนี้ครับ ที่ร้าน Cave Beach นะครับ ร้านสวยมากๆ เป็นร้านของพี่อาร์ตเองเนี่ยแหละครับ ก็วันนี้นะเขาก็นัดเจอกันที่เรนาโซก่อนตอน สิบ โมง แล้วก็ล้อหมุนตอน สิบโมงครึ่งเราต้องไปตอน สิบ โมงเพราะว่าเราต้องไป test โควิดก่อนไป swab จมูกก่อนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยคนไปก็ค่อนข้างเยอะนะ วันนี้มียูทูบเบอร์หลายคนเหมือนกันนะ มีพี่โจมีพี่ต้นนะครับ แล้วก็มีพี่คิมด้วยคนดังอ่ะก็วันนี้ก็ไปกันหลายคันอยู่ แล้วก็เป็น day trip สนุกสนุกกัน ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะไปละสตาร์ทรถเลยดีกว่า ตอนนี้ก็จะถึงเรนาโซแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงห้าสิบสี่ก็สิบโมงพอดีเขานัดกันสิบโมงนะ โอเค ตรงเวลามาก ถึงก่อนนิดนึง เมื่อกี้นี่เสียเวลาแบบแวะเช็คลมลมยางอะไรอย่างงี้ก่อนนะ แล้วก็เติมน้ำมัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องยิงยาวไปพัทยาเลย <laughs>
Few moments later.
ค่ะขออนุญาตนะคะผลตรวจของเราออกมาแล้ว โอเคค่ะ
โอเคผ่านผ่าน
ขอบคุณครับ
โอเคครับครับผม นี่มันอยู่กับพี่นุกนะครับ
สวัสดีครับ
ตา ตากล้องคุณภาพ <laughs> จากนารากรนะครับ
ผมได้เจอยูทูบเบอร์ชื่อดัง
<laughs> ยังไม่ดังครับ
หนึ่งล้านวิว
<laughs> เดี๋ยวให้ดูรถก่อน อ่าคันนี้รถพี่ซิดนะครับ
ก็
อ่านี่มี Rear Drive สีน้ำเงินนะครับ เหมือนกันเลยนะสเปคคล้ายๆ แต่คันนี้จะมี Ceramic Brake นี่มี Aventador fiftieth Anniversary นะครับ นี่ Aventador S นี่ Huracan Evo นะครับ เป็นตัวแคปซูลนะครับ นี่อันนี้พี่นัทน่าจะขับนะเนี่ย คันนี้จะเป็นรถนำนะครับ อูรุสสีเหลืองคันนี้ อูรุสสามคันสีเหลือง อ่าพี่พีท Race Instructor ครับของ Lamborghini <laughs> อาจารย์ผมเอง <laughs> คือวันนี้เราจะปล่อยเป็นสองรอบใช่ไหมครับพี่พีท
ได้ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ก็คือว่าเราเป็นอยู่กลุ่มหนึ่ง
ใช่ก็คือเราจะเหลื่อมเวลาเพราะว่ามีเรื่องของการตรวจ test โควิดก่อน
อืม
ฮะแล้วก็เวลา manage ในโชว์รูมคนจะได้ไม่อยู่เกินจำนวน
อืมอืมอืมดีครับดีดีแล้วครับ
เยอะเกินไป
ก็คือว่ากลุ่มละสิบคัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม
ใช่ครับ
ก็คือของเราจะล้อหมุนตอนสิบโมง
ใช่ครับ
แต่อีกกลุ่มนึงจะล้อหมุนตอนสิบเอ็ดโมง
ใช่ครับ
อ่าโอเค ก็คือแยกจะไม่เจอกันนะครับ
จะไม่เจอกัน
อ่า แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีพี่โจ้ อยู่กลุ่มหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่
อ่าแต่ยังไม่มานะ
ยังไม่มา
ยังไม่มารู้สึกว่า late กันนะเนี่ย ตอนนี้เหลือกี่คันครับพี่พีท
จริงๆก็เหลือสองคันครับ
อ๋อเหลือสองคันเองเหรอครับ
ใช่ครับหน้ามัวครบแล้วนะฮะหนึ่งสองสาม
มีพี่โจพี่คิม
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเควันนี้ไม่เยอะมากดีมากเลย อ่าสวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ไปด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อวันนี้พี่นัทเอาตัวไอ้แคปซูลไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นอีโวครับ
อีโวสีฟ้า อ๋อสวยมากคันนั้น แล้วอย่างนี้พี่นัทจะนำไหมครับหรือว่ายังไง
ที่เป็นคนตามปิดท้ายให้ครับ
อ๋อโอเคโอเคได้เลยได้เลยนี่
อย่าขับเร็วมากนะ
อ๋อไม่ไม่เร็วไม่เร็วผมขับเน้น safe นะบนถนนเราเน้นแบบว่าขับ safe อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราล้อหมุนตอนสิบโมงครึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้วใช่ไหมครับพี่นัท
ครับทยอยกันมากันเยอะแยะเลยครับ
อ๋อใช่ใช่ก็คือว่า
แต่มีสีดำคันเดียวครับ
<laughs> สีดำกันเดียว <laughs> ชอบมากสีดำก็คือว่าวันนี้จะแบ่งกันเป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับกลุ่มแรกเนี่ยจะมีสิบคันกลุ่มที่สองเนี่ย อ๋อสิบเอ็ดคันกลุ่มสอง
ไปกันยี่สิบเอ็ดคันเลยนะครับนี่
โอ้
แจ้งล่วงหน้าแค่ สามสี่ วันนะครับทุกคนอยากขับกันมากครับ
สุดยอด ใช่ใช่แล้วจริงๆทุกคนนะก็อยากมานะคลับของ Lamborghini เนี่ยนะคือพูดจริงนะแบบจัดดีมากผมชอบมากเลย <laughs> ว่าไปทุกทริปเออเออ
ทริปนี้จัดเต็มครับเป็นทริปแรกของปีเลยทีเดียว
อ๋อทริปแรกของปีเลยใช่ไหม
ครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับอย่าลืมติดตามชมช่องนี้นะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่นัทอ่าโอเค
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่านี่ก็อยู่กับพี่คิมนะครับคนดัง
ครับ
ต้องบอกด้วยมีรถอะไร
เออมีรถอะไรเดี๋ยวแต่อันนี้ต้องเป็นอีกคลิปแล้วล่ะไล่ไม่หมด <laughs> วันนี้พี่คิมเอารถอะไรมาครับพี่คิม
อ๋อวันนี้เอาสควอตคอเซ่มาครับผมเอามา warm มาครับมาวิ่งหน่อยครับ
โอ้ สุดยอด
ครับผม
เดี๋ยวออกต้องออกไปดูรถพี่คิมแล้ว
ครับผม
ซาดาคอสเดี๋ยวผมออกไปถ่ายได้เดี๋ยว
ได้เลยครับผม เดี๋ยวขับไปด้วยกันเลยครับเดี๋ยวให้แพทริกนำเลยเดี๋ยวพี่ขับเป็นรถดูแลให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องดูแลพี่คิมเดี๋ยวครับ
ขับตามดูแล ได้เลยครับน้องยินดีมากเลยครับผม
นะครับ เป็นเป็นรถ
ครับผม
limited จริงๆนะรถพี่คิมคันนี้
อ่าครับ limited ครับห้าสิบคันทั่วโลกครับผม
ห้าสิบคันทั่วโลกแล้วในไทยมีกี่คันครับ
มีน่าจะไม่เกินห้าคันนะครับในไทยนะครับแต่ว่าก็จะยังไงไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับคิดว่าได้ครับ
อ่า ใช่ใช่ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวขับไปเดี๋ยวจะนี่ใกล้จะไปแล้วเขาบอกอีกห้านาทีเราก็ต้อง move แล้วใช่ไหม
ได้เลยครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้ว
แพทริกขับประมาณ ยี่สิบนาทีถึงแล้วนะ
เอาไม่ <laughs> ผมเน้นเอา safe ขับแบบกินลมนะครับเออเออเดี๋ยวเราขับตามกันไปนะพี่คิม
อ๋อ ได้เลยครับได้ครับได้ครับพี่ขับนำไม่ได้ครับเดี๋ยวขับนำสองทริปนี่ขับเลยตลอดเลย
เออเออใช่ใช่
คนอื่นเขางงพี่กินไปไหนคนอื่นเขาเบรกหมดแล้วพี่กินยังไปต่อ
อ๋อ
หลุดไปไกลครับผม
เออเออครับมันได้ได้
ได้เลยครับผม
ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค
ได้ครับผมขอบคุณครับ
อ้าวพี่ซีดวันนี้เอา ไอ แปด Roadster
ไอ้ลำโบที่อ่ะ ไอ้ แก้มยางข้างในมันมันเป็นปีก
อ๋อ
เพิ่งเจอแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีทริปตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนมีทริปอ่ะปลายปีแล้วค่อยเปลี่ยนไง มันมีทริปขึ้นมาพอดีเลยแล้วก็เอ๊ะเอาไงดีวะแต่อยากไปก็เลยบอกเขาบอกว่าถ้างั้นขอเอารถที่แบบห่างจากแลมโบที่สุด
อ๋อ
นะ ใช่ไหมไปแล้วกันแต่กลัวตามเขาไม่ทันจริงๆเลย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแล้วเดี๋ยวเราตามเขาไม่ทัน <laughs> โอเคโอเค
ไปไปเดี๋ยวเจอกัน
โอเคก็ขึ้นรถเตรียมตัวแล้วนะเดี๋ยวเราจะ move กันแล้วพี่โจอยู่ไหนเนี่ยพี่โจไม่มาแล้วเนี่ยพี่โจอยู่ไหนเนี่ยน่าจะ late อีกตามเคย
สวัสดีครับ
<laughs>
Three days later.
อ้าวมาแล้วดูดูที่ใครมา
โจ
<laughs> รถก็เลอะ <laughs> มาแล้วครับทีม swap อันนี้พี่โจนะครับมาจาก Life of Car เพิ่งเริ่ม YouTube นะ Subscriber ก็แค่ประมาณหกแสนกว่าเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ้าว เดี๋ยวคนมา late
สวัสดีครับ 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 พี่เพิ่งตรวจมาเมื่อวาน
อ๋อ
ใช่
ไม่ลดเลอะ
ฮะ
ไม่ลดเลอะ
ไม่ได้ล้างเลย
<laughs> ตอนนี้ก็ถึงพัทยาแล้วนะเข้าพัทยาแล้วล่ะ ขับมาเมื่อกี้มีรถติดนิดหน่อยแต่ขับมาสนุกมากเฮ้ยยิ่งเวลาขับเป็นกลุ่มนี่โห happy มากเลย อันนี้ก็ถึงกันแล้วนะ นี่คือกลุ่มแรกที่ถึง นี่ อันนี้เป็น Huracan Performante นะครับ คันนี้ก็สวยมากเลยนะ คันนี้เป็น Aventador เป็นตัว fiftieth Anniversary นะครับ เป็นรหัส แอล พี เจ็ดสองศูนย์ สี่ นะครับ นี่คันนี้รถพี่คิมเอง เป็น Gallardo Squadra Corsa นะครับ สวยมาก คือจริงๆแล้วอ่ะคันนี้เนี่ยมันเป็น limited production นะครับ มีแค่ห้าสิบคัน ในไทยเนี่ยมัน สี่ห้า คันเองมั้งรู้สึก rare มากๆ อ๋อ ถึงว่าทำไมท่อดัง <laughs> นี่อูรุสคือรถนำนะครับ คือเมื่อกี้ขับกันมาสนุกมากๆ
คันนี้คันนี้นะเปิดหลังคา แบบเดียวกับแปดสองเป๊ะเลย
ก็รอ
เป๊ะเลย
แต่วิ่งตามคันนี้หินไม่ดีดนะ ไม่ค่อยดีดเท่าไหร่
เหรอ
ใช่ ไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ อ้าวทำไมเมื่อกี้พี่ซิดไม่ขับเปิดมาครับ
โอ้โห ไม่ มาถึงกินได้เลย เห็นไหม
นี่
มันมีนมด้วย
มีฮัม อ่า Aventador S คือเมื่อกี้เนี่ยตอนขับนะ ตอนอยู่บนทางด่วนตอนโค้งยาวๆนะ เห็นได้เลยว่าเลี้ยวสี่ล้อเนี่ยล้อหลังมันเลี้ยวแล้วมันช่วยทำให้รถ rotate เร็วมากเลยอะเมื่อกี้นี้
ที่บอกเคล็ดลับไฟเบอร์ข้างหลังมัน ทั้งชิ้นหมดเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยหมดเลย
ดีมากมันช่วยเรื่องความ safety มากเลยนะ
ใช่เนี่ยทั้งชิ้นเลยเบามาก
นี่มีมี gadget นะ นี่ มันฟอกอากาศแล้วเป่าลมด้วยนะ
อ่าสุดยอด
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อันนี้ของอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาโฆษณาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เฮ้ยต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้ว
เอ อใช้ได้เลย
เออใช้ได้เลยเวลาออกอย่างนี้แล้วร้อนๆ
ใช่
อ่า นี่เราก็ต้องถ่ายกับ พี่อาร์ตอ่าพี่อาร์ต Glass House นะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่อาร์ตเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ เจ้าของ Glass House แล้วก็เคฟนะครับ ก็อยู่ในกลุ่ม Lamborghini Club เหมือนกันเนี่ยแหละครับ เออ วันนี้เราก็มาชิวๆนะ ทานข้าว
วันนี้สบายวันนี้อากาศดีด้วยครับฝนไม่ตกด้วย
อืมอืมอืมร้านร้านก็เปิดปกติใช่ไหมครับ
วันนี้เปิดปกติเรียบร้อยแล้วครับก็เนี่ยลูกค้าก็มีเยอะพอสมควรเนาะใครว่างๆก็มาเที่ยว
เปิด อ๋อ อ๋อ เออเอออืมอืมนั่ง outdoor นะครับ มันก็เออ safe ไม่ไม่ได้นั่ง
เนี่ยเดี๋ยวแพทริกมาที่ร้านพี่ต้องขายดี
indoor <laughs> ขนาดนั้นเลย ครับดีครับดีดีดีแต่บรรยากาศดีมากเลยพี่อาร์ตอืม
ดีครับดีแล้วก็วันนี้ถ้าทางฝนจะไม่ตกเราก็เราก็เย็นสบายด้วยเนาะมันร่มรื่นอะวันนี้สบาย
โอ้ ใช่ใช่ รถรถก็ไม่เลอะนะ
รถไม่เลอะครับโอเคมากวันนี้เยี่ยมเลย
ใช่ใช่ใช่ อืมเยี่ยม
วันนี้ไม่ได้เจอกันนาน
ใช่ใช่
เนาะหลังจากสถานการณ์โควิด
อ่าดูซินี่ใครเมื่อกี้หายไปเลยนะ
อ้าวสวัสดีครับผม
อ่าซิมแนน
ฮัลโหลฮัลโหล what's up what's up
อ่า
สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Life of Car bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผม
เอ็งไงก็ฝากไป subscribe Life of Car ด้วยนะครับ
ฝากเอ่อ เอฟ ซี ช่อง The One You Know นะครับ
อืมช่อง
มาสับตะไคร้ด้วยนะครับ
เขาก็เพิ่งเริ่มนะเออพี่โจเพิ่งเริ่มช่อง
อ่า ใช่เราเพิ่งเริ่มเหมือนกัน
ช่องก็ยังเล็กอยู่ก็แล้วก็ช่วย
ใช่ก็ต้องฝากฝากช่องใหญ่นะฝากช่องใหญ่ฝากช่องใหญ่ส่งส่ง
shout out
เอฟ ซี มาให้พี่ด้วยนะครับขอบขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เออเออสบายมาก สบายมากสบายมากมาออกได้บ่อยๆเลยไม่เป็นไร
ได้เลยได้เลย
เออช่วยช่วยกัน
ได้เลยครับ
<laughs> โอ้พูดเล่นนะพูดเล่นพี่โจ้นี่ต้อง shout out ให้แพทริกใช่ไหม
นี่ตอนนี้ยูทูบเบอร์ไลฟ์ครับมีสองกล้อง
เออมีสองกล้องจริงๆมีอีกนะอยู่นู่น
อีกมีมีมีอีกหนึ่งยูทูบเบอร์อยู่นู่นอยู่
พี่ต้นอยู่นู่นไกลๆ
นู่นอยู่นู่น
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนขับมากดกด map ไปไหนน่ะพี่โจ อ่าดู ถ้าอยากเจอแฟนทอมนะมาที่เคฟ <laughs> นี่ แฟนทอมบอกก่อน subscribe subscribe นะ <laughs> อย่าลืม subscribe นะครับ เดี๋ยวมองกล้องก่อน
คือถ้าถ้าแบบ
เฮ้ย เป็นไงครับพี่นัทช่วงนี้รุ่นไหนขายดีครับ Lamborghini
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ปิดครับตอนนี้ ตอนนี้ปิดครับ
เอาจริงเหรอครับอ๋อคือ
ใช่ครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดเมื่อเมื่อตอนมีทริปนี่แหละ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวต้องรอเปิดดูอีกทีหนึ่งครับขายดีเท่ากันทุกรุ่นเลยครับ
อ๋อเท่ากันทุกรุ่นเลยครับ
ขายขายไม่ค่อยได้ครับ
<laughs> เวอร์เวอร์เวอร์จริงผมเห็นส่งรถไม่ทันอ่ะแบบ
ไม่
ไม่มีรถสต็อก
ถ้าสนใจนี่จองออนไลน์ได้นะ
อ๋อจองออนไลน์ได้ด้วยนะ
โทรโทรมาจองแล้วโอนเงินมาได้ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าจะจองรถตอนนี้เนี่ยรอรถประมาณกี่เดือนครับ
เอ่อตอนนี้ประมาณสิบเดือน
อ๋อสิบเดือนก็คือสมมติว่าอยากได้ Huracan หรือว่าอะไรรุ่นใหม่อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย อีโวรุ่นใหม่ก็คือจองตอนนี้รอสิบเดือน
ประมาณสิบเดือนครับใช่
ประมาณสิบเดือนใช่ไหมครับ อ่านี่เราก็อยู่กับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่ต้นคาซ่านะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเป็นไงพี่ต้นเมื่อกี้ขับมากลุ่มสอง
ก็เรื่อยๆ
อยู่ นำมาเลยป่ะครับ
กดดันมากไม่ให้พี่นำขบวน กลัวหลงทางก็หลง
เออ เออ
ไม่กล้าขับเร็ว
ไม่กล้าขับเร็วใช่ไหม
ปกติจะชอบแบบขับตามแล้วไล่เขา
อ๋อเออเออเออใช้คนนำเราตามเนอะปกติ
ใช่ครับใช่ครับได้ข่าวว่ากลุ่มแรกน่าจะขับแรงนะ
โอเค
พี่คิมพรประภา
พี่คิม พี่คิม
พี่คิมพี่เอ๋เนี่ยดูแล้ว
ใช่ใช่
กดดันน่าดูนะ
คือเมื่อกี้นี้ก็ขับกลายเป็นแบ่งเป็นสองอะสองกลุ่มอะ
อ่ะอ๋อ
คนที่เร็วก็ไปแล้วแล้วก็บริษัทอยู่ข้างหลังพี่ต้นรถพี่ต้นวิ่งไปกี่โลเนี่ยครับ
ไปแล้ว ว่าแล้วเชียว ตอนนี้ประมาณหมื่นหมื่นเจ็ดร้อยโลเพิ่งดูเมื่อกี้เลย
หมื่นโอ้เหรอ
ช่วงนี้ไม่ได้ขับแล้วแบบ
อ๋อเออช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับด้วย
โชคดีมากเลยได้ได้มีโอกาสคลายล็อกนะล็อกดาวน์แล้วก็มาขับวันนี้ไม่งั้นไม่ได้ขับไม่ได้
อ๋อ อืม
แอล ซี ที เราไม่มีทริปมาประมาณเอ่อน่าจะปีหนึ่งแล้ว
อืม
ปีนี้เนี่ยนะทริปแรกแล้วแบบพอจัดปุ๊บเฮ้ยมาเลย
มาเลยต้องมาต้องมา
คือไม่พลาดเพราะว่าอย่างที่บอก แอล ซี ที จัดดีครับมี antigen test นะ
อืม
มีแบ่งรอบเลยแค่สิบคันเอง
อืม
รอบแรกสิบรอบหลังสิบแค่เนี้ยจบ
ใช่
นั้นแบบ
อ่า
มากับพี่นัทดูแลดีมาก
อ๋อ ก็โอเคก็ฝากไปติดตามช่องพี่โจด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่โจ
เล่นมุกด้วย
เล่นเล่นเล่นมุกเล่นมุกอ่ะ พี่ต้นนะครับต้นคาซ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามด้วยนะครับ
ใส่ลิงก์ไว้ด้วย
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
บริษัทบริษัทอยากดิวเรื่องอะไรพี่โอ
สอนเรื่องอะไรครับตอนนี้สอนเรื่องอะไรครับ
Patrick อยากให้พี่สอน เรื่องอะไรนะครับการการเชือดเหรอ
การเชือด อาจารย์เดี๋ยวไปนั่งข้างอาจารย์ก่อน
แล้ว
พี่อิน
มิสเตอร์เกรย์ไทยแลนด์
พี่อินนี่เป็นอาจารย์ของผมนะครับเรื่องอะไรครับอาจารย์
เรื่องเรียน อ๋อเรื่องเรียน
เรื่องเรียน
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 ตั้งใจเรียนเพราะมีพี่เป็นไอดอล
อ๋อ
แต่ว่าพี่คอยสั่งสอน Patrick อยู่เรื่อยๆว่า Patrick อะต้องหัดเป็นคนรักเดียวใจเดียวอย่างพี่นะต้องเลิกเจ้าชู้ได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเลิกคบหมดนะ เข้าใจนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผม
ฟังเอาไว้นะ
ไม่เคยเจ้าชู้
ถามโจ้เชื่อเราเชื่อได้ไหม
อันนี้คัดคัด
ไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ยออกไปเลยรู้ไปเลย หยอกหยอกหยอก
เออหยอกหยอกหยอกขับมาเมื่อกี้เป็นไง
ตอนแรกกับพี่เหยียบมาสองร้อยพี่ได้กลิ่นไม่ไหม้ จริงๆพี่ก็คิดว่ารถกูพังมาวะสักพักไม่ใช่ตื่นเต้นเหงื่อแตกกลิ่นเท้าออก
จริงเหรอ
What What the เหม็นขึ้นมาโชยว่าเปิดแอร์เป่ารองเท้าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูรถพี่อินดีกว่ารถพี่อินเปลี่ยนแม็กมาด้วยของอะไรครับ
ได้ เอส ที อาร์ ครับ
อ๋อ เอส ที อาร์ Force นะครับ
ครับเป็นยี่ห้อที่ Patrick รักมาก
ใช่ใช่
เพราะว่าได้เติมลมบ่อย
แล้วช่วงนี้พี่อินโสดอยู่ไหมครับช่วงนี้
อยู่ที่ใครถาม
อยู่ที่ใครถามแล้วถ้าผมถามอ่ะ
โสด
รถนักล่านะครับ
พี่อินด้วยก็ได้
โอ้โหพี่ยืนเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ นี่ไงไปถ่ายรูปกันสามคนเด็ก
นักล่าตัวจริงมา
เมืองไทยไม่ค่อยมีนะ
เมืองไทยไม่ค่อยมีแต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ
แต่นี่เสียงจะไม่ค่อยดังเพราะว่าพี่ใส่ตัวกันความร้อนเหมือนเดิม
อ๋อเป็น heat shield
มันจะเอาตัวกล่องปิดกันความร้อนออกความร้อนก็จะแผ่ห้องเครื่องรถก็จะไม่ดีแต่พี่ปิดเหมือนเดิมเสียงก็จะไม่ดังมากแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียงไม่ค่อยดีรถก็ได้ขับมันมันสู้รถขับไม่ได้เสียงมันจะดีกว่า
ครับ
ไฟเทคถือว่าสุดทางของท่อณชั่วโมงที่พี่ใส่นะถือว่า
อันนี้มี cat ป่ะครับ
ไม่อ่าอันนี้มีครับมีครับ
มีแค่อ๋อเป็น sport cat อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ ยอด
ได้ สิ่งที่เราต้องการคือแผงประตู
โอ้คาร์บอนไฟเบอร์
สวยอ่ะ
นี่ดูเบาะ
โอ้โหสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่นะครับ ดูแผงคาร์บอนทั้งหมดครับ
โอ้โห นี่รถเรา นี่รถคนดังครับรถพี่ต้น อืม เอส วี เจ นะครับ
โอ้โห เยี่ยมเลย
วันนี้นะนี่เราก็เริ่มทยอยกลับกันแล้ว สนุกสนุกแล้ววันนี้เป็นถ่าย vlog แบบว่าชิลๆนี่เดี๋ยวต้องไปดูรถคนดังอีกคันหนึ่งนะ Life of Car อันนี้รถนักล่านะครับคันนี้ดูทะเบียนไว้เลย ฮิตซุปเปอร์คาร์รถนักล่านะครับ อันนี้ก็อดีตนักล่าคันนี้ <laughs> คันนี้ก็เป็นรถของพี่โจนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันเลยเป็น Huracan Evo Rear Wheel Drive นะครับ นี่สเปคคล้ายๆกันเลยนะ ทุกอย่างคล้ายกันเลย คือถ้าอยากดูคันนี้นะครับ ไปดูใน Life of Car bkk ได้เลย คันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ นี่ คือ รถผมเอง <laughs> ก็แน่นอนเคยเห็นแล้วนะ เป็น limited นะครับ เพราะว่ามันมีรูปแมวอยู่ด้านข้าง แมวชูนิ้วกลาง
That is the best one. That's the winner.
Is this a, a club that you all have? You
Wow. How, how did you, you, how did you get down the road?
<laughs>
Very slowly.
I, I have bad hips, so getting low is going to be very hard.
Yeah.
And, and hard to get out. It's going to be very hard. Woo!
And if, if you change the the mode, uh, the sounds will get better. It's into sport.
Oh, wow, yeah.
Into Corsa. Yeah. <laughs> and the and the display will change.
Red.
<laughs>
I'll send it to Mum and Dad.
Maybe in twenty years' time.
<laughs> Yeah, this is like a club that the dealer has for the customers who bought the car, and we gather together. This is our first trip.
First trip?
Yeah, but this year because of COVID, yeah.
Yeah. Do you come down from Bangkok?
Yeah, Bangkok, yeah.
<laughs> Very cool. Top speed?
three forty.
three forty.
Three, yeah, three hundred forty, yeah.
Wow.
Something like that. <laughs>
Very cool.
Yeah.
Sounds so nice, isn't it?
Yeah, yeah, yeah.
Right, we've got to go get some lunch.
Yeah, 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 sure, sure.
Thank you very much.
Enjoy, enjoy, all right. See ya. Enjoy.
Thank you very much.
ตอนนี้ยังไม่เคยลง track สักครั้งเลย
ไม่ต้อง track แล้วนี่รถนักล่า
ขับเร็วเกิน แปดสิบ ด้วย จะได้นั่งจับมือกันนานๆ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ต้องไปไลฟ์ต่อ
เอาไปด้วยไปด้วย
ไปทำงานต่อ
ไปทำงานไปด้วย
เจอกัน
เจอกัน
ล้างรถด้วยนะ ล้างรถด้วย
สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับโจ้
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ให้ดูบรรยากาศชิวๆ vlog ออกทริปกับกลุ่ม Lamborghini Club Thailand นะครับ ก็สนุกมากๆ ก็ได้เจอเพื่อนๆบ้างแล้ว ก็จะปิด vlog เป็นแค่นี้แล้ว ไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะไปทริปไหนหรือว่าจะรีวิวอะไรก็ติดตามนะครับ อ่าโอเค